เปิดใจเปิ้ล นาครขับเจ็ตสกีตามหาแตงโมนานกว่า 6 ชั่วโมง เป็นประเด็นสุดช็อกสะเทือนวงการบันเทิงไม่น้อยกับกรณีข่าวนักแสดงสาวคนเก่งแตงโมนิดาภัทรวีรพงศ์พลัดตกเรือจมแม่น้ำใต้สะพานพระราม 7 ซึ่งขณะนี้ทีมเจ้าหน้าที่ค้นหายังไม่พบ และเร่งทำงานกันอย่างหนัก ซึ่งในการค้นหาครั้งนี้มีคนบันเทิงอย่างเปิ้ล นาครเดินทางมาร่วมปฏิบัติการค้นหาในครั้งนี้ด้วยอย่างล่าสุดเปิ้ล นาครได้เปิดใจกับทางรายการว่าไปถึงที่เกิดเหตุเวลาช่วง 5 ทุ่ม จากนั้นก็ช่วยกันค้นหาจนถึงตี 5 เพิ่งจะได้กลับบ้านมาพักผ่อน แรกเริ่มทราบข่าวจากภรรยาว่าแตงโมตกเรือ จากนั้นก็เดินทางไปทันที ระหว่างนั้นก็ประสานหาเพื่อนๆ เจ้าหน้าที่ที่มีเจ็ตสกีอยู่แถวๆที่เกิดเหตุไปช่วยกัน ซึ่งบริเวณตรงนั้นอยู่ระหว่างสะพานพระราม 7 กับพระราม 5 เป็นจุดที่ใต้น้ำเชี่ยวและอันตรายมาก และช่วงนั้นเป็นเวลาที่น้ำขึ้นน้ำลงพอดี กว่า 6 ชั่วโมงที่อยู่ตรงนั้น ขับหาเป็นกิโลในใจก็หวังว่าเขาจะกอดเสาตอม่อไว้อยู่ หรือไม่ก็มีคนระแวกช่วยเหลือไว้ได้